จะสะสมไว้บ้างไหม มีตั้ง20แต่ใครสน เรื่องแค่นี้ ไม่เพียงพอ
สวัสดีทุกคนค่ะ
อยากจะอยู่กับผู้คนบนดิน อยากจะลง้เห็น
เย มาแล้ว
คนเต้นรำอย่างไรเนาะเดินเกลียคลอบนสอง
วันนี้สวยไหม วันนี้ปากซีดๆปะ
เรียกอะไรนะ อ๋อ เท้าไงล่ะ
สวัสดีค่ะ
สะบัดครีบคงไม่ไกลเกินว่า ควรจะมีขาไว้โดดอย่างคนเขาเดินตัวเบาบนพื้น คำว่าอะไรนะ ถนน ที่คนเดินเหินวิ่งเพลินกันไป สุขใจในแสงตะวันจากเบื้องบน เที่ยวเพลินเดินเล่น ขอเป็นเช่นคน อยู่บนโลกงาม ต้องทำยังไง อยากจะออกไปอยู่ในน้ำแสนนายฝันไม่เคยคลาย อยากเอ็นอุ่นกายแนบสายวับวาม ผู้คนบนดิน จะต้องเข้าใจ และไม่มัวเฝ้าบังคับและคอยห้าม
พอค่ะ
พวกเราสาวงาม ไว้แต่น้ำเย็น
อ่ะ หายไปไหนกันหมดไม่มาดูกันแล้วหรอ
อยากเปลี่ยนเป็นเดิ
น้องยงน้องยุอะไรอย่างเงี้ย
นได้เรียนดุจดังมนุษย์คงจะเพลิน
น้องยุน้องไปตามมาซิไปตามมาซิตาสี่ไปตามเขามา
เผชิญคำถามที่เก็บอยู่ในใจ
เร็วๆ
อะไรคือไฟและใหญ่มันจึงเรียกอะไร
คนอื่นๆอ่ะ
ร้อนเมื่อไรกันนะ
วันนี้นะคะ
จิตใจอาวรณ์สุดจะถ่ายทอดดวงใจอยากได้ไป
ฉันมี ขนมมากินในรายการ ไอติมไม่บอกว่ายี่ห้ออะไร
พ้นท้องทะเล
จะมารีวิวว่าแบบอร่อยมาก
ทุ่มเท ฝันใฝ่ อยู่ใน
ฉันหิวอ่ะฉันยังไม่ได้กินอะไรเลยอ่ะ
โลก งาม
ขออนุญาตทุกคนนะคะ แบบมันอร่อยมากจริงๆอ่ะแก ไป เหมือนกิน soft cream เหมือนกินแบบวิปครีมที่เป็นแบบว่า มันมีความแบบว่า มันมีความแบบว่าผิวมันกรุบกรุบอ่ะ นึกออกนะ แบบว่า ผิวกรอบมันอาจจะแบบว่า มีความกรุบกรุบ ข้างในมีความแบบว่า นุ่มเหมือนวิปครีมมันนึกออกปะ เลิศ ให้8 เต็ม 10ค่ะสำหรับไอติม ไปซื้อค่ะ แต่จะบอกว่าไม่ได้หาซื้อได้ง่ายๆ เปล่านะ อ่ะมากันหรือยัง เมื่อกี้นี้คืออะไร เมื่อกี้นี้คือมีการแบบว่า ซื้อได้ตามเซเว่นแล้วก็ แม็กแวลูนะคะ เมื่อกี้มีความแบบว่ากระตุกถูกไหม มันกระตุก เพราะฉันเหรอ เพราะเน็ตฉันหรือว่า เพราะเซิร์ฟเวอร์ ไม่มีคำตอบค่ะ ไม่เกี่ยวเลย เพราะอะไรป๊อกกี้ตอบสิ เพราะเน็ตทูเหรอ ทำไมอ่ะ เน็ตทูจะกระตุกใช่ไหม เพิ่งเปลี่ยนอ่ะ ตอนแรกใช้ TOT ขอบคุณซาสีนะคะ เลิศมาก นางไปเซเว่นนางไปเติมเชลมาใช่ไหม น่ารักอ่ะปรบมืออีกรอบ เป็นไงล่ะ ไปเติมเชลมากลับมา กระเทยหายค่ะ ฉันส่งไปพอดีอ่ะ ไม่ได้กินค่ะไอติม ละลาย อร่อยมากบ็อกกี้ ไมกี้ หล่อนอยู่ในห้องนี้เหรอ แสดงตัวออกมาเดี๋ยวนี้นะ ทุกคนหายไปไหนกันหมด กระเป๋าไอติมให้ทราบ ประสาทปะ ส่งไปแล้วมันคุ้มไหมวะ ไม่คุ้มนะเนี่ย วันนี้ก็ จัดถึงเที่ยงคืนนะคะ เพราะว่าจะต้องรีบไปนอน เย้ น้องบีมดูไอติมสิน่ากินไหม อร่อยมาก วันนี้บิลลี่ไม่อยู่ห้องตามเคยนะคะ จะไปไหนหรอ ไม่บอกค่ะ ฉันขอนแก่นฉันจะอยู่ยาวเลย นึกออกมา ป๊อกกี้ กลับวันที่17อ่ะ ฉันแวะไม่ได้นะป๊อกกี้ฉันไปกับครอบครัว ถ้าฉันไปเองมีความแบบว่า แวะได้ลำไยได้ตามทาง นู่นนี่นี่นั่น ก็น่าจะจัดอ่ะจะเอาคอมกลับไปด้วยแต่ว่าจะหาบ้านเพื่อนที่มีเน็ตเพราะว่าที่บ้านที่ขอนแก่นไม่ได้ติดเน็ตนึกออกไหม คือแม่นะแม่ไม่เล่นแม่จะเล่นแค่แต่ในโทรศัพท์ นางก็ไม่เล่นอินเทอร์เน็ตไม่เล่นคอมก็เลยยกเลิกเน็ตที่บ้านไป ส่งดอกไม้ ดูเพื่อคะ ส่งดอกไม้ค่ะ ส่งเดี๋ยวนี้ค่ะ ส่งเดี๋ยวนี้ ไม่ส่งของขวัญก็ส่งดอกไม้เดี๋ยวนี้ มีใครวันนี้มีใครจะส่ง500ลิงไหมคะ เห็นดีเจนุกกี้เนี่ยเขาได้เนี่ย94เนี่ย ดีเจอะไรนะ ดีเจนุกกี้ปะ โทรศัพท์มากกว่าครึ่ง คืออะไร โทรศัพท์มากกว่าครึ่งคืออะไร ป๊อกกี้ ฉันสามารถไอ้นี่ปะ ฉันสามารถแบบว่า <laughs> ต่อเน็ตจากโทรศัพท์ได้ไหมแบบ Wi-Fi อ่ะ Wi-Fi โทรศัพท์อ่ะแล้วแบบออนกาลีน่ามันจะแรงพอปะ แล้วมันกินเน็ตเยอะปะ คือเน็ตฉันแรงมากเน็ตฉันน่ะแรงมากในโทรศัพท์อ่ะ แต่นี่กลัวว่ามันจะกินเน็ตเยอะอ่ะ ประมาณกี่เมกอะจัดครั้งหนึ่งอ่ะมันจะคุ้มไหมเนี่ย ถ้ามีความได้ของขวัญเยอะก็คุ้มเรื่องออกมา แต่ห้องฉันเน้นความอบอุ่นนึกออกปะ เน้นเมามอยเน้นแบบว่า ของขวัญวันละนิดจิตแจ่มใสกรุบกริบ น้องบีม หนูหายไปไหนมาลูก พี่ไม่เห็นหนูนานมากหนูหายไปไหนมา หนูต้องมีคำตอบให้พี่ ตอบมา หนูหายไปไหนมา น้องบีมยังอยู่ปะวะ อยู่เออ หนูไปเที่ยวที่ไหนมา แม้แต่ทวิตเตอร์หนูก็ไม่คิดจะบอกพี่เลยเหรอ ฮะ หนูรู้ไหมว่าหนูไม่อยู่อ่ะพี่โดนน้องแพนลุมทำร้าย นับวันนับวันมันยิ่งแข็งข้อขึ้นทุกวัน มันตัวดี มันไปนอนแล้วใช่ไหม ขำอะไรกันวะ ฉันอยากรู้ว่า อีเกตเกตอะไรพวกเนี้ยเขาคือใครวะ ที่เขาเข้ามาดูฉันเขาคือใคร แล้วเขาเข้ามาได้ยังไงขอบคุณซาซีนะคะสำหรับลิงค่ะ ไม่